Name is Bookie.
แล้วเจี๊ยบมีแฟนยัง ยัง
ไม่ได้แสดงข่าวนะ
แปลว่าน้าเจี๊ยบแฟนใคร น้ากึ้งแฟนใคร ชัดเจนปอ ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคุณลุง
ได้เป็นลุงแล้วใช่ไหม
มาเป็นลุงของลูกแฝดของฉัน
งั้นเอาความเข้มของแม่ตาของพ่อบ้าง ดูความเข้มของแม่นะเป็นอย่างนี้
He's here to cut your hair only. Whose hair should they cut? I was like, P. Woody's. That's it. If they only have one, he only has one.
คุณรู้ไหมเมื่อกี้เนี้ย เราอธิษฐานอะไร ไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวครับ
ผมจะบอกว่าจะมาหาแม่3 เดือนละ ผัดไปเรื่อยๆเลย
ไม่เป็นนกแก้วในกรงของใคร
ขอให้คุณแม่หายไวๆนะครับ